สวัสดีผู้เล่นชาว อาร์ โอ ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม RagnarokVReturns ในคลิปนี้มารีวิวตัวละครอาชีพ Hunter กันนะครับ ว่ามีแนวทางการเล่นอย่างไร แล้วก็อัพ status กับสกิลประมาณไหนบ้าง ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกม Ragnarok ไม่ว่าเวอร์ชันไหนก็ตามนะครับ ก็สามารถเติมกับร้าน Pay to Win Top Up ได้นะครับ เติมถูกเติมเองเติมผ่านแอดมินที่ Facebook หรือว่า ไลน์ ก็ได้ หรือว่าจะเติมผ่านระบบอัตโนมัติในเว็บไซต์ก็ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ด จี จี ซี เอช เพื่อเป็นการ support สตรีมเมอร์ด้วยนะครับ ตัวอาชีพ Hunter จะเป็นอาชีพที่พัฒนามาจาก Archer นะครับ เป็นอาชีพนักธนูที่สามารถโจมตีแบบระยะไกลได้ โดยในเวอร์ชันนี้ Hunter จะเล่นสายสกิลผสมโจมตีปกตินะครับ เนื่องจากว่าสกิล cooldown เนี่ยค่อนข้างนาน สำหรับ status ที่แนะนำของตัวอาชีพ Hunter ก็คือจะอัพ Dex แล้วก็ Luck นะครับ โดยค่า Dex จะเพิ่มหลาย status เลยนะครับ หลักๆที่เราต้องการใช้ก็คือ เอ ที เค Defense M Defense Attack Speed แล้วก็ความแม่นยำก็คือค่า Hit นะครับกลายเป็นว่าในเวอร์ชันนี้อัพ Dex ค่าเดียวจะได้ทั้งพลังโจมตีแรงขึ้น โจมตีเร็วขึ้นแล้วก็โจมตีแม่นขึ้นด้วยนะครับ ส่วนค่า Luck ที่เราอัพไปจะได้พลังโจมตีกายภาพเพิ่มขึ้น ค่า Critical Rate แล้วก็ค่า Crit Defense นะครับ เลยทำให้สายอาชีพธนูในเวอร์ชันนี้ได้ทั้งพลังโจมตีที่สูง โจมตีไวแล้วก็ตีติด cri ได้บ่อย โดยการอัพแค่สองค่า status นี้นะครับ ต่อมาเป็นการอัพสกิลของอาชีพ Archer นะครับ โดยจะเห็นว่าที่ด้านบนนะครับสกิล Double Shot จะเป็นทางผ่านหลายสกิลเลยนะครับ ดังนั้นผมก็เลยจับ Double Shot เอาไว้เก็บเลเวลด้วย แล้วก็เป็นทางผ่านหลายๆสกิลด้วย โดยตัวสกิล Double Shot จะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายเดี่ยวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องอัพสกิลหมู่เพื่อเอาไว้เคลียร์มอนใน dungeon ด้วยนะครับ ก็เลยต้องอัพสกิลด้านซ้ายก็คือ Three Pillar Volley เป็นสกิลที่จะสร้าง damage ออกไปด้านหน้าเป็นรูปพัดนะครับ จากนั้นก็อัพสกิล Charge Arrow นะครับ โดยในเวอร์ชันนี้ Charge Arrow ของ Archer มีความรุนแรงสูงมากเลยนะครับ เมื่อกี้สกิล Double Shot ที่เลเวลหกความแรง หนึ่งร้อยเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ แต่ว่าตัวสกิล Charge Arrow เนี่ยความแรง สองร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ส่วน Passive Skill ด้านซ้าย Enhanced Double Shot เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่กังวลเรื่อง เอช พี ก็ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ มาต่อกันที่สกิล Passive สีเขียวด้านล่างก็คือ Enhanced Charge Arrow อันนี้ก็อัพไว้ที่เลเวลห้าเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะเพิ่ม damage สกิล Charge Arrow เข้าไปอีก ทีนี้ก็จะเหลืออีกเจ็ด point นะครับ เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนคลาสสองตอน job สามสิบ โดยเราจะเอา point ที่เหลือมาอัพสกิล Passive Hummingbird Sense เอาไว้เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เลเวลหกก็คือเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ส่วน point ที่เหลืออาจจะลองอัพสกิลตอนเป็น Hunter ก็ได้นะครับ เนื่องจากเกมนี้ point อัพสกิลของคลาสหนึ่งสามารถนำไปอัพสกิลของคลาสสองได้ด้วย ส่วนสกิล Slingshot มันจะมี debuff นะครับที่จะลด Movement Speed แล้วก็ความเร็วในการโจมตี ส่วน Blood Splash จะเป็นสกิลหมู่ที่โจมตีใส่เป้าหมายแล้วติดเลือดไหลนะครับสองสกิลนี้ก็จะเหมาะกับการเล่น พี วี พี มากกว่านะครับ ใครที่เล่นเป็น Archer ช่วงต้นเกมเก็บเลเวลอยู่ก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นการอัพสกิลตอนที่เป็นอาชีพ Hunter นะครับ สกิลแรกที่น่าอัพก็คือ Falcon นะครับ เมื่อเราโจมตีปกติใส่เป้าหมายจะมีโอกาสที่จะเรียก Falcon เนี่ยออกมาโจมตีใส่เป้าหมายด้วย ในบางจังหวะที่เราโจมตีด้วยสกิลแล้วมันติด cooldown อยู่เนี่ย เราก็จะได้โจมตีปกติแล้วมีโอกาสปล่อยนกออกไปช่วยโจมตีด้วยนะครับ ต่อมาอัพสกิล Triangle Shot Level หก นะครับ จะเป็นการสร้าง damage แก่เป้าหมายสูงสุด สอง ตัวภายในระยะ สอง เมตร เราจะได้มีสกิลหมู่มากขึ้นเอาไว้เคลียร์มอนใน dungeon นะครับ โดยดั้งเดิมสกิล Triangle Shot จะตีได้สูงสุดแค่ สอง ตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราอัพ Enhanced Triangle Shot ไว้ที่เลเวลห้าด้วย จะเพิ่มจำนวนเป้าหมายเพิ่มขึ้นอีก ห้า ตัวเลยนะครับ และถ้าอยากจะเคลียร์มอนหมู่ใน dungeon ดีขึ้นเข้าไปอีกก็มาอัพสกิล Arrow Shower นะครับ มันจะเป็นการสร้าง damage แก่ศัตรูทั้งหมดที่อยู่ในระยะ สี่ เมตร โดยถ้าย้อนไปสกิลตอนเป็นคลาสหนึ่งเนี่ยที่มีสกิลหมู่ก็คือ T-Pillar Volley ใช่ไหมครับ ถ้าใครไม่ชอบ damage แบบลูกพัดก็สามารถรีสกิลทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนเป็น Hunter เราก็มีสกิลหมู่เพิ่มขึ้นมาอย่างเช่น Triangle Shot แล้วก็ Arrow Shower นะครับ โดยเราก็จะเอา point จากสกิลตอนเป็นคลาสหนึ่งเนี่ยมาอัพสกิล โอ ไอ ตอนเป็น Hunter ได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวสกิล โอ ไอ จะเป็นสกิลกด buff นะครับ จะ buff ให้ทั้งปาร์ตี้ได้เลย ซึ่งมันจะเพิ่ม Critical Rate ให้กับทั้งปาร์ตี้เลยนะครับ เป็นเวลา สามสิบ วินาที แล้วก็สกิลนี้มันเป็นทางผ่านไปที่สกิล Enhance Attack Speed ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรามี point เหลือมาอัพก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีของเราเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก ซึ่งด้วย passive ที่มันเพิ่ม Attack Speed ตรงนี้แล้วนะครับ เลยทำให้ status ของผมเนี่ยก็เลยไม่อัพค่า AGI นะครับ เลยเน้นไปที่ค่า DEX แล้วก็ค่า Luck ส่วนสกิล Quick Evade เนี่ยจะเป็นสกิลที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ยิ่งอัพเวลสูงก็ยิ่งเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีระยะเวลาการ buff ที่นานยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่เลเวล max เนี่ยเลเวลหกก็จะเพิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เวลา แปด วินาที ซึ่งดูแล้วก็น่าสนใจเนื่องจากว่าระยะเวลา buff กับระยะเวลา cooldown เนี่ยมัน lap กันประมาณแค่ สาม วินาทีเท่านั้นนะครับทำให้ตัวละคร Hunter เนี่ยมีโอกาสใช้สกิลนี้ได้แทบตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากเดินเร็วตลอดก็นี่เลยครับ อัพสกิล Enhance Quick Evade ซึ่งมันก็จะช่วยลด cooldown ให้กับสกิล Quick Evade ของเราลดลงนะครับ ส่วนสกิลด้านซ้าย Paralyze Shot จะเป็นสกิลที่เป็นลูกศรเคลือบพิษนะครับ อาจจะเหมาะแค่กับการเล่น พี วี พี เท่านั้นนะครับ ในช่วงต้นเกมที่เรายังเป็น Hunter อยู่ก็ยังไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นการ์ดที่นำของอาชีพ Hunter นะครับสำหรับการ์ดส่วนแรกก็คือการ์ด Tier F นะครับ ก็จะมี Flora ที่ตี monster ทั่วไปแรงขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าการ์ด Pitman ที่จะเพิ่มค่า DEX หนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นการ์ด Tier E ก็จะมีการ์ด Holden ที่เพิ่มค่า DEX หนึ่งเท่ากับการ์ด Pitman เลยนะครับ แล้วก็มีการ์ด Tier D Dog ก็คือการ์ด Wood Goblin นะครับ ที่จะเพิ่มพลังโจมตี สิบห้า หน่วย การ์ด Tier D Dog อีกหนึ่งใบของ Hunter ก็คือการ์ดกาสะนะครับ จะเพิ่มค่า DEX หนึ่งแล้วก็ Luck หนึ่ง แล้วก็ด้านขวาการ์ดโคโค่จะเพิ่ม AGI หนึ่งแล้วก็ Luck หนึ่ง ต่อมาเป็นการ์ด Tier C ที่เหมาะกับ Hunter นะครับ ก็จะมีการ์ดแอคโคโบนะฮะ เพิ่มค่า DEX สอง แล้วก็ตรงข้างๆเลยด้านซ้ายนะครับ Elder Willow จะเพิ่มค่า Luck สองหน่วย ส่วนการ์ด tier B ก็จะมี Flame School นะฮะ จะเพิ่มพลังโจมตีแก่ monster ทั่วไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการ์ด Muspel Berserker จะเพิ่มทั้งค่า Dex แล้วก็ AGI อย่างละ สอง หน่วย แล้วก็การ์ด Archangel ซึ่งดีมากนะครับ จะเพิ่มค่า crit rate หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Critical Damage สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ หรือหากใคร Critical Rate เยอะแล้วก็ใส่การ์ด Deviling ก็ได้นะครับ เพราะว่าจะเพิ่ม Critical Damage สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเป็นการ์ด tier A ของ Hunter นะครับ ก็จะมี Goblin King ที่จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม Defense สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการ์ดเหยาจุนที่เพิ่ม crit rate หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Critical Damage สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าใครอยากได้การ์ดที่เพิ่มค่า Dex ก็มาใส่ Silver Tip Bug นะครับ จะเพิ่มค่า Dex สามหน่วย แล้วก็การ์ดอีกใบอยู่ข้างๆเลยครับ ก็คือการ์ดกาเซติ จะเพิ่มค่า Luck สามหน่วยนะครับ อีกสองใบของการ์ด tier A ก็คือมี Aquamarine นะครับ จะเพิ่มค่าพลังโจมตีกายภาพ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าการ์ด Elder ที่เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สามสิบ แต้มนะครับ ต่อมาเป็นการ์ด tier S นะครับ ใบแรกก็คือ Requiem ใบนี้จะเพิ่ม เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเพิ่ม level skill ของ Hawkeye เพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวล ซึ่งก็จะทำให้ buff crit rate ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ การ์ด tier S หนึ่งใบที่พอใช้ได้ก็คือ Vesper นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็ Defense อย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว buff เคเซียบรอของตัวอาชีพพ่อค้าเนี่ย Hunter ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มีการ์ด S Gloom Under Night นะครับที่ทำให้เรามี Defense แล้วก็ M Defense เพิ่มขึ้น รวมถึงได้ skill level ของ Arrow Shower เนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยหนึ่ง level นะครับ แล้วก็การ์ด Furious Static Golem นะครับที่จะทำให้ตัวของ Archer เนี่ยตีเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นแล้วก็ได้ buff สกิล Hummingbird Sense เนี่ยเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลด้วยทำให้ได้ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นการ์ด Tier เอส เอส นะครับใบแรกก็คือ Destroyer จะเพิ่มค่า Dex สาม Luck สี่ แล้วก็ Level Skill ของ Falcon เพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลนะครับ แล้วก็ข้างๆเลยก็คือ Orc Archer จะเพิ่มค่า Dex สี่ AGI สาม แล้วก็สกิล Charge Arrow เพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลนะครับ การ์ดหนึ่งใบที่รอใช้ได้ตอนเป็น sniper ก็คือ Giant Excavator นะครับ การ์ดใบนี้จะทำให้เราตีมอนแล้วได้ค่า Job อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตอนเป็น sniper จะได้สกิล True Sight เพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวล อีกหนึ่งใบของการ์ด Double S ก็คือ Clock Tower Manager นะครับ จะเพิ่มค่า Dex สี่ AGI สาม แล้วก็เพิ่ม level skill Joy Shot ตอนเป็น sniper เนี่ยหนึ่งเลเวลนะครับ ต่อมาเป็นการ์ด Tier Triple S ใบแรกก็คือ Salamander นะครับ ใบนี้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้สกิลเลเวลของ Sharp Shooting เพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลตอนเป็น sniper นะครับ และการ์ดใบสุดท้ายในคลิปนี้ก็คือ Giant Ox นะครับ จะเพิ่ม crit rate สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนเป็น sniper สกิล Speed Walk เนี่ยจะเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวล และนี่ก็เป็นรีวิวเบื้องต้นของอาชีพ Hunter ในเกม Ragnarok V Returns นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ